อันนี้ การเราต้องคนจัดการต้นควันหมดเลย ต้นควันหมดต้นควันหมด กาตีนี้โปตึงวันเลือกอะไรแก้วนั่นและเรื่องมันนั่น ทีนี้แกกูจัดการไปยืนกาแต้วแล้วต้องคนเพื่อน แต่เรากาเผื่อใหญ่ก็ทุกไส้แก้วกาเราสลับกันยืนไอ้เพื่อนกูยืนคนที่หนึ่งตึงกูมาอยู่คนที่สามไอ้ตัวนั้นไม่รู้มาแต่ไหนมาอยู่คนที่สอง ตึงทีนี้กาก็ตามเลยกันตามเพื่อนกูไอ้เบา ใส่คุณไม่อยากไปเกณฑ์ทหารเพื่อนมึงว่าเพื่อผมกว่านักครับ โอ้นี่คุณกว่านักครับ นี่คุณกว่านักจริงกว่านักจริงครับ กาดกดสั่งหมอ จัดการเอาหนึ่งจีกวนก็เล่นในปากไอ้เบานี้ที่ ว่ากว่านักจริงไหม กาตีนี่หมอจัดการเอาหนึ่งจีตึงควาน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 ในปากเพื่อนกูเลย โอ้ไอ้ตัวนี้กว่านักจริงครับบันได บ้านพระเลวอะไรแกกูเจมดีกันเลยดิ อันนี้ ตึงทีนี้กาตีนี้มาตึงกี่ไว้ตัวนั้นอะไรแกไอ้ตัวที่อยู่ที่ซ่องอยู่นะคู รอยหม้อตาม คุณ ใช่คุณไม่อยากไปเกณฑ์ทหาร มันว่าเพื่อผมเป็นรัดดวงบงครับ มันบอกว่ามันเป็นรัดดวงบงไง อ๋อหมอ จัดการเอาหน่วยทีควานก็เล่นในรูบงไอ้ตัวนี้ที่ ว่ามันเป็นรัดดวงบงจริงไหม ตีเนี่ยแกหมอใจมันโกงโกงโป้มันโกงโกงได้ตีหม้อหนึ่งจีแย่งพลุดกันไป ตีนี่หม้อหวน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  ไอ้แกเออกว่าป้าต้นจากออกลบหยัดแหม่มกี้ติดนิ้วจีเรื่องมาเลย เรื่องมาเรื่องมาเลย โอ้ไอ้ตัวนี้เป็นรัดบงรัดบงจริงครับมันได้ ทีนี้มันตึ้งคิวกูแล้วแหละแก้ว ร้อยเหยียดแม่มใจไม่ดีเลยกูว่าบ้า แล้วมึงกลัวไรมึงต้นกวันแล้วกูกลัวกวันแล้วกูกลัวตอนหมอตามดู ร้อยกูตามหมอตามว่าคุณ ถ้าถ้าถ้ากูบอกกูกว่านักกูกลัวหมอหมอเหี่ยวนิวจีติดขี้เรื่องนั้นเด็กปาก ถึงทีนี้พอหมอตามว่าคุณ ทำไมคุณไม่อยากไปเกณฑ์ทหารมึงว่าเพื่อผมสมัครเลยครับ สมัครรับใจเจิดไอ้แกกูว่าป่ะ รับใจจัดจิตแม่งไปตีจะซ่องไปยกเดือนกูว่าป่ะ เดี๋ยวน้อยไก่ดำรา ร่องปียกเดือนร่องปียกเดือนเฮ้วันปลดไอ้แกว่าป้ากูเลือกแค่อาบืน ได้กาเลยที่มากันให้เพื่อนทันวันที่ยี่สิบ แหม่ เอ้แกกว่าป้าโต๊ะไอ้เด็กกันโต๊ะไอ้บ้าวันอยู่ลำตัวอย่างแม่มกี้มีเขาก็สองวันงง เอ้ขอแรงแล้วนะ จากปรีดในปนันอยู่ เออจากเนื้อกลั่นบัวตองนี่ บัวตองเขาตอนนกอีไตนกเอือบัวตองไม่พุทธ อันผัวตองก็แต่เด็ก บวชกันเนาะผัวตองเขาผัวตองบวช ผัวตองเออเป็นเจ้าอาวาส ชื่อร้อยผัวตองล่วงร้อยเด็กเด็ก ล่วงกล้วยนะ ล่วงร้อยล่วงทุยนี่ อ๋อล่วงทุยเออไม่ใช่ล่วงกล้วยโตสะอีนอทุย โตจะได้หน่อตัวเออค่อยร้อนอาจารย์จำนี้ ไปหวาแกมึงเบลอเอง โอ้พอมึงจืดแต่ลงได้ลงลงกล้วยตุ้ยตุ้ยตุ้ย โอ้แต่ลงตุ้ยเฮ้ ปันปลื้อก็โตโอ้นกไตพอต้องก็ ก็บวชเลยถึงแต่นี้พอดีโบกรุงเทพ โบกรุงเทพเออตื่นนากามาไว้เพื่อน พอได้นากาแล้วนั่งยิ้มคำ rồi cáiใจมันเห็นนะนากา นั่งติดหน้าว่าฉันกำขึ้น นั่งเลยนากาเออพอเคยมาบูทันที ไอ้ดีปบ อย่าจำปีไปวัด เด้อโยม นากาอาตมาก็ซื้อไว้จากกรุงเทพ บอกหมดบอกหมดเคยไปบูหมดแต่ในแคว้นสักสามเดือนนะเจ้าร้อยนากาไม่เดินดิ พอนากาไม่เดินเออกายเด็กวัดวัดลงมาเลย ก็ปรากฏว่าพบจิ้งจกนอนตายเองอยู่เทืองแล้วแต่กลางเลย ฮันเออพอลงตัวพุทธาม ฮ่าฮันเลยเว้ยว่าตัวมันไม่เดินกันแล้วคุณกับตาย โรยแกคิดแต่จิ้งจกนั้นคุณกับเลย โรยใจรู้นะกามุตัน ไอ้ที่นี่ กาอกปากก็คือโดนเราว่าจับจิ้งจกใส่ไปหกตัว รำเดินไม้ดูหน้ากามใจตานนุ่มใจจกมันเดินเสือ ไอ้ตึงที่นี่กูตามมาพอล่วงแต่ใจหน้ากามไม่เดิน แล้วพอจ้องว่าเพื่อหน้าว่าเด็กบ้านเราก็ไม่เป็นอยู่มึง แหม่มจำนักหน้า เรื่องแกยี่ปีมันยังจำ เจ็ดปีครั้นว่าบ้า บ้าจัง นี่เราทำไรกินเลยแกไม่รู้ทำไรกินแล้วเดี๋ยวเรากว่าเพื่อโอ้นี่ก้าวได้ปลาก็หมดแล้ว ฮันเลยห้าโน่หมายง่ายอะไรก็ไม่ได้ง่ายลูกเนียงลูกโตก็หมดเผื่อนขึ้นจัดเออไม่ตันเผื่อน แบ่งไว้มัดที่นี่จัด ขนาดสักตนไว้แล้วเว้ยผมเผื่อนยังขึ้นได้เลยจริงหารู้ทำไรทำกันแล้วได้เรา หาไรทำเดือตรงเออวันนี้ว่าแก ทำปลื้อห้าตุ๊กแกว่าเรา ทำปลื้อห้าตุ๊กแกไอ้ดูว่างนี้หมูราคาดีตุ้ย ตุ๊กแกนี่เออห้อยตัวตรงกลางเฟรนว่างนี้ หาเนื้อตุ๊กแกวันก่อนกูได้ตัวป่าค่ายป่าเคยเรียบร้อยหมด ได้กี่บาทห้าสิบ แล้วจอยได้ห้าสิบแล้วเบื่อไม่เจ็บตึงสามกรัมเลย เหตุผมได้ กรัมหนึ่งกับสองคิดหนึ่งเหตุผมมันตั้งปีเลย จอยตุ๊กแกคลาดแต่รังโรกันเลย เออเราทำได้กินแล้วเด้สิท่าเวียดนาจริงไงแกว่าว่าเออมันน้อยกันแล้วเรารวยทำได้กิน ไอ้ทำพลูดีไอ้ต้องปันนี้แกทำว่าเป็นพลูเราเป็นศิลปินกันว่า ฮันเออไม่มีปัญหาอยู่แล้วเป็นศิลปินนะนี่กูเป็นนักร้องแล้วแน่นอนที่สุดไอ้ปอเปลี่ยนเป็นสปอนเซอร์ใหญ่ตอนนี้ ปอเปลี่ยนอ๋อปอเปลี่ยนไม่ต้องใกล้พ้นมาแล้วต่อไปนี้ลบมาเป็นไหนห้างวะ โอ้บอกพอเปลี่ยนนั้นเนี่ยพอเปลี่ยนยังแต่ได้มาเป็นนายห้างว่า โอ้ยแกมึงอย่าประมาทนะเห็นไหมนายห้างคอยวีรพันธ์มึงกินอะไรนั้นสนับสนุนตันว่า ฮันเออจนว่าดังมึงเลยได้ดิบได้ดีฮันเออนี่บุญนี่มึงเลยนายห้างรวยกับนักโรงพิน ฮันเออแล้วนายห้างจนมากได้เมียนักโรงพินเลย ฮันเออแล้วป้านนี่น้องเนี่ยนี่นี่ต้องจัดการเลยนี่ปุ่นตังเตียงเตียงไปได้แล้ว เคยปุ่นตังเตียงไม่ต้องลบโกงแล้ว รอยมาเป็นสปอนเซอร์ใหญ่โตว่า เป็นสปอนใหญ่เสื้อไอ้มึงเป็นสปอนเซอร์เราและแน่นอนที่สุดไม่แน่แกเปลือดวงดีรอยโอ้ปุ่นตังเตียงเราเออไม่ได้ได้ไกลตะกะเตนจนละได้แล้วไม่ย่อยหนู ฮานี่ แล้วยาจำปียิ้มเลี้ยวนี่มึงเชื่อนะ ฮานี่ได้ไกลตะกะเตนนั่นละร้อยเหรอวะ ดังตี เคยไอ้ตะกะเตนนั่นละ ตะกะเตนเออ เพลงไรแหละตัวไอ้ตะกะเตนที่ดังเพลงของตะกะเตนเออที่ดังเพลงไร ไม่ใช่แควนตำร้อยว่าแควนแหม่ พี่ว่าบ้า ไม่ใช่ปนานเพลงไรแหละแกแก้ว ก็ไอ้ตะกะเตนเออไม่ใช่แควนตำร้อยว่าแควนไอ้ตัว อะไรแกก็ตะกะเตนนั้นไม่เต่าเก้นตำเตนไม่ได้อีกคนแรงเลย ไม่เปลี่ยนตะกู